กอไก่ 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 อะไรติดเท้านะลูก หืม อะไรติดเท้านะ โอ้ หืม อะไร ถุงพลาสติกติดเท้าออกไม่ได้นะ ปู่จะช่วยจับก็จับ ไม่ยอมให้จับ ทำไงดีอะ หืม ทำไงดี อุ้ย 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 จะได้ไหม ช่วยไม่ได้ครับ ไม่ยอมให้จับ กอไก่เดินตามหลวงปู่มาเหรอ จะกินข้าวกันแล้วใช่ไหม จะกินข้าวกันแล้วใช่ไหม <laughs> มา กินข้าวตรงนี้ก็ได้เนาะ วันนี้กินข้าวตรงนี้ก็ได้ เพราะหลวงปู่ทำงานอยู่ตรงนี้ ปู่ทำงานตรงนี้ ไก่เลยเดินมาหาตรงนี้ <laughs> ก็จะเทพื้น เทพื้นพุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัย ตอนนี้วัสดุอุปกรณ์มายังไม่ครบ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะครบนะ พรุ่งนี้จะเอาคนมาช่วยทำด้วย ก็คงจะไม่พ้นวิหารสายัณห์ <laughs> เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้กันเนาะ ครับ วันนี้เอาข้าวให้ไก่ก่อน ไก่กินข้าวกันละ ไก่กินข้าวกันละ <laughs> กอไก่ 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 พ่อไก่กินตี ตีไก่ จิกไก่เล็กทำไม ไก่ใหญ่จิกไก่เล็กทำไม เจ็บ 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 แบ่งกันกินลูก แบ่งกิน กินด้วยกัน กินด้วยกันดีๆ นะ กินด้วยกันดีๆ นะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วลูก มีกันอยู่แค่เนี้ย มีประมาณเท่าไหร่ลูก <laughs> 30 40 นะ ประมาณ 40 เหมียว 40 เจี๊ยบได้ โอ้ ประมาณ 40 ไก่ได้นะ 40 กุ๊กไก่ เมื่อก่อนมีเป็นร้อย หายหมด หายหมด ไม่มีลูกเจี๊ยบเกิด ลูกเจี๊ยบมีน้อย เจี๊ยบเกิดน้อยเนาะ ก็โดนงูเหลือมกินบ้าง ตีกันตายบ้าง โดนเหยี่ยวโฉบไปกินบ้าง เหลืออยู่แค่นี้เนาะ ครับ ก็ขอนำคลิป <laughs> วันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมน้องไก่กินข้าวกันนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะ นานๆ ออกครั้งหนึ่ง ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้องเหมียวน้องไก่ และมีจิตศรัทธาร่วมด้วยช่วยหลวงปู่ ร่วมบุญด้วยกัน สร้างพุทธคยาเจดีย์อันนี้ ก็สร้างตามกำลังศรัทธาเนาะ มีเท่าไหร่ก็สร้างกันไปก่อน เพื่อจะได้ให้ไว้เป็นที่สักการะแก่สาธุชนคนรุ่นหลังในสืบต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ ปู่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง